สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเคก็จะมา จัดกระเป๋าไปโรงเรียนเปิดเทอมกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเคก็จะจัดแบบนี้ให้ แล้วก็จะเลือกใส่กระเป๋านะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเรามาที่ตรงสมุดก่อนนะคะ นี่นะคะ เค้กแนะนำให้ใช้ 5 เล่มต่อ 1 วันนะคะ เพราะว่าเค้กอยู่ประถมอยู่เนาะ นี่ก็ใช้ไปเลยค่ะ 5 เล่มนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตรงปากกาแล้วก็ดินสอกันดีกว่านะคะ นี่เราจะใช้ปากกานะคะ 1 แท่งแล้วก็อีกสำรองนะคะ สำรองด้วยนะคะ โอเค นี่ปากกา 2 แท่งนะคะ ต่อไปค่ะ ปากกาแดง 1 แท่งก็พอ 2 แท่งก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ แล้วก็ปากกาเมจิกนะคะ เผื่อใช้นะคะ แล้วก็ดินสอค่ะ ลิควิดนี้ให้ใช้แท่งเดียวพอนะคะ ก็ยางลบนี่กับกบเหลาให้ใช้ แค่อย่างละอันนะคะ ไม้บรรทัด 1 อันค่ะ ส่วนพวก เนี่ยค่ะ กล่องดินสอนะคะ เราจะใช้เป็นแบบกระเป๋าก็ได้กับกล่องก็ได้ เค้กเนี่ยจะเลือกเป็นกล่องนะคะ ส่วนสีนะคะ จะ ใช้สีเอาอันไหนก็ได้ค่ะ เค้กจะเป็นแบบว่าเอาไปแค่อันนี้พอนะคะ เพราะว่าแค่เปิดเทอมเนาะ เปิดเทอมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เอาแบบว่าไปเยอะรุงรังขนาดนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ สมุดบันทึกก็จำเป็นนะคะ เผื่อจดการบ้านเนาะ เผื่อเราจำไม่ได้นะคะ เค้กแนะนำให้ใช้แค่เล่มเล็กก็พอนะคะ มันก็ไม่ต้องจดเยอะขนาดนั้นค่ะ สมุดวาดภาพเนี่ยจะเอา เล่มเล็กหรือเล่มใหญ่ก็ได้นะคะ แต่เค้กเนี่ยจะเอาไปแค่เล่มเล็กพอนะคะ ส่วนแฟ้มเนี่ยเอาไปแค่อันเดียวนะคะ ค่ะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะที่เค้กจะจัดใส่กระเป๋าใบนี้เนาะ ส่วนกระเป๋านี้นะคะ มันจะว่างๆเนาะ เราก็มาตกแต่งให้เก๋ๆดีกว่าค่ะ ใช้สกุชชี่เนี่ยแหละค่ะ สุดยอดแล้ว <laughs> นี่นะคะ แนะนำให้ใส่แพ็กเกจไว้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ห้อยเลยค่ะ ห้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราบีบเบื่อคลายเครียดไปโรงเรียนเนี่ย เราก็สามารถมาบีบแบบนี้ได้ค่ะอุ้ย เสร็จแล้วค่ะ ก็เราก็เก็บแบบนี้ได้แล้วนะคะ ไปโรงเรียนเก๋ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทำ EP 2 นะคะ เมนใต้คลิปเลยค่ะ